ทำไมจิตใจมนุษย์นั้นต้องถูกเตรียม เพราะว่ามนุษย์นั้นหัวใจพิการนะครับ ทุกคนนั้นมนุษย์หัวใจพิการตั้งแต่สวนเอเดน ตั้งแต่อาดัมและเอวาแล้วนะครับ เมื่อบรรพบุรุษเราหัวใจพิการ ลูกหลานออกมาก็หัวใจพิการด้วย หัวใจพิการไหมครับ คำว่าหัวใจพิการผมกำลังบอกกับพี่น้องหมายความว่าเรารู้สึกว่าเราถูกพระเจ้าปฏิเสธนะครับอาดัมและมนุษย์ก็เห็นแก่ตัวเอามนุษย์นั้นเป็นที่ตั้งนั้นหัวใจของมนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์คือพิการมาตั้งแต่สวนเอเดนเราจึงเห็นเลยครับลูกของอาดัมคือเอซาวใช่ไหมหัวใจของเขาพิการนะครับอิจฉาริษยาและนำไปสู่การฆาตกรรมเพราะหัวใจพิการแต่พระเจ้าบอกว่าเราประทานอาดัมคนที่สองคือพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์นั้นหัวใจพระองค์ไม่พิการพระองค์เข้ามาจึงช่วยให้หัวใจมนุษย์ทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นไม่พิการพระองค์มาเพื่อรักษาทุกบาดแผลในใจของท่านด้วยบาดแผลบนกายของพระองค์พระองค์ยอมถูกเฆี่ยนตีถูกเชือดเฉือนถูกทิ่มแทงนะครับรับบาดแผลทุกทรมานเลือดไหลเพื่ออะไรครับเพื่อจะรักษาบาดแผลในหัวใจของท่านทุกคนดังนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเป็นหนึ่งกับพระองค์มากขึ้นหัวใจของเราจะได้รับการรักษาที่มาโดยพระเยซูคริสต์มากขึ้นและมากขึ้นพระองค์จะเปลี่ยนหัวใจของท่านนะครับไม่ให้พิการเอเมนไหมครับเพราะท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์นี่คืออาดัมคนที่สองอาดัมคนแรกหัวใจพิการเป็นเหตุให้มนุษย์ทุกคนหัวใจพิการนะครับนั้นเราเชื่อในพระเยซูคริสต์หัวใจพระองค์นั้นสมบูรณ์แบบไม่พิการพระองค์มาเพื่อช่วยทุกคนที่เชื่อและอยู่ในพระเยซูคริสต์นั้นมีหัวใจของท่านที่สมบูรณ์แบบท่านจึงสามารถรักพระเจ้าท่านจึงสามารถรักผู้อื่นด้วยความจริงใจได้เอเมนไหมครับท่านจึงสามารถนะครับที่จะไม่ดำเนินชีวิตนะครับเพื่อเห็นแก่ตัวของเราเองได้นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กระทำให้กับเรา